ช่วงคันไม้คันมือ
เป็นไงล่ะจะได้ไหม
คลาสสิกมากตกลงมันมีทั้งมากี่ปีนะฮะโชว์ไก่ทองในพี่นีเท่าที่จำความได้
มัน 300กว่าปีอะพี่คิดครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ใช่ดิ ก็เท่าอายุของฟาร์มจระเข้ป่ะฮะ
ใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงฮะ
ค่ะเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะมีแค่เพาะเลี้ยง
อ๋อฮะ
ค่ะแล้วก็ถึงจะพัฒนามามีการแสดงต่างๆค่ะ
ครับผม โอ้ก็พูดง่ายๆประมาณ 20-30 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วครับเดี๋ยว
ก่อนเราเกิดอีกอะ
ก่อนเราเกิดดิ
ไม่ธรรมดาพี่คิด
นะ เดี๋ยว
อะไรเจออะไรพี่
จระเข้กระโดด
อ๋อเราใช้วิธีคล้ายๆตกปลา
ฮะ
ตกจระเข้
เลยใช
พี่เลเรามีเวลาไหม
่
เฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วมันอยู่แค่ตรงนี้ก็ต้องดูนิดนึงซิ
ได้ค่ะหรือว่าจะโชว์ฝีมือเองก็ได้
ฮะได้เหรอพี่
ให้มันกระโดดเหรอพี่เราสามารถร่วมด้วยได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ลงไปในบ่อเลย
ใช่
อีกแล้วเหรอ
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
คืออะไรพี่เริ่มต้นคือเราต้องเอาอันนี้ก่อน
ใช่ค่ะสิ่งนี้ค่ะใช่มีเหยื่อใช
ไปตกอ๋อก็คืออุปกรณ์คันเบ็
่
ด
อ่าฮะ
อ๋ออย่างนี้
เดี๋ยวพี่ผูกอะไรไว้ด้วยฮะเนี่ย
นี่แหละค่ะเหยื่อที่จะตกจระเข้
ใส่น้อยไปไหม
มันคือ
ไก่
โครงไก่
โครงไก่ค่ะ
ปากเขา
ลักษณะเป็นหล่อ
อันไหนบ่อไหนโดดดีพี่นี่เขาบอกว่าบ่อในอะครับ
ขึ้นขึ้นลงลง บ่อนู้น ใช่ค่ะ
ไป
เดี๋ยวตรง
ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ตรงนี้ก็ได้นะตัวเล็กๆผมว่าน่ารักดี
เอาตัวใหญ่ๆที่
ไม่
เร้าใจกว่าไหมคะตัวใหญ่
เราใจกว่าเอาแบบในสารคดีที่เคยเห็นอะ
คือชีวิตผมมันทำอะไรเร้าใจแบบมันเยอะแล้วครับเอาแบบขำๆเนี่ย
ก็อีกอย่างหนึ่งคงไม่เป็นไรมั้งคะ
โอ้
อย่าไปกลัวลองก่อน
นะขอเสียวๆใช่ไหม
เอาเสียวๆ
ปลาตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่
เราต้องโอ้พี่โอ
ค่ะ
เฮ้
้ยทำเหมือนเขารู้เลย
ยพี่คิดดูดิจระเข้ตัวเบ้อเร่อเลยตรงนี้ได้
หย่
หย่อนเหยื่อลงไปค่ะ
อนลงไป
ค่ะเหยื่อที่เรานำมาเนี่ยค่ะ
อ่าฮะเฮ้ยต้องหย่อนไปให้แตะๆเขาเลยป่ะครับ
เด็กๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวมันต้องมีเทคนิคหน่อยนะครับพอเขางับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราควรทำไงเย่อหรือว่าเราควรจะปล่อยไม้โยนไปแล้วตัวใครตัวมัน
พอแค่ เยอะสิคะสนุกกว่าเราใจ
ต้องเย่อ
มาแล้ว
เฮ้ย
ค่ะ
มาแล้ว
แตกซะงั้น
ดูดิ
อยู่อย่างงี้ใช่ไหมแล้ว
โอ้
โอ้
ใกล้แล้วค่ะใกล้เคียงแล้วค่ะ
พี่เฮ้ยคุณเอาของคุณออกไปดิเฮ้ย
ไปผูก
เดี๋ยวแล้วคุณจะมาบ้านผมทำไม
เฮ้ย อะไรวะ
คุณเนี่ยขยับมาผมอยู่ของผมเฉยๆ
อันนี้ยั่วมัน
โอเค
โอเค
มาเล
โอ้ยเอ้ยโอ้โห
ย
เฮ้ยดูตัวนี้พี่คิดไม่เล่นแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้กินแล้วนะ
ไปครับโอ้ยเสียง
ทำไมใจมันเต้นตึกๆไม่เล่นละไม่เล่นละ
นี่แหละค่ะความเร้าใจ
นี่เดี๋ยวนี่โอ้ย้
โอ
ให้กินละให้กินละให้กินละ
มันเริ่มแย่งกันแล้วพี่เลเขาจะเริ่มแย่งกันแล้ว
ให้กินละให้กินโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นไง
ไม่ต้องเยอะเพราะ มันไปแล้ว
เดี๋ยวเขายังไม่โดดเลยอะ
เฮ้ยของพี่คิดอะเป็นไงบ้าง คุยกับจระเข้
โอ้
มันกระโดดสูงไปแล้วให้เขากินไปเถอะสงสารเขา
เดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีเดียวเขาเริ่มโกรธแล้วเขาเริ่มโกรธแล้ว
ไอ้ยา คุณก็ให้เขาไปสิ สงสารเขา
ก็อยากให้โดดตรงๆอ่ะ
สงสารครับโอ้จะให้โดดท่าสวยด้วย ขอบคุณมาก
อ๊บโอ้โหนี่พี่เลตัวนี้ใหญ่มากดูนะดูนะดูนะ
รู้สึกว่าพี่คิดจะเพลินมากนะครับ
เดี๋ยวนะโอเคโอเคละเดี๋ยวให้เขาละเดี๋ยวให้เขาละ
ผู้ชมครับ
โอ้ย
อันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะให้เขาไปเถอะผมสงสารเขา
โอเคโอเคโอ เค
เอ้ยนี่ได้แล้วเยอะโอ้ยมีเยอะมีเยอะแล้วก็ไม่ น้องไปไหนอ๋อสงสัยได้เตะกันนี่แหละเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย
แก ไปแล้ว
มาทีหลังแฮะไปเฉยเลยแหมอุตส่าห์ล่อตัวนี้ตั้งนาน
นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจนะครับผมของบ้านเรา นอกจากจะมีโชว์ให้ดูมีปริมาณที่เยอะติดอันดับโลกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ส่งออกทุกส่วนนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆก็เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะก็มีทั้งหนังทั้งไข่ทั้งเนื้อ
อือฮึได้หมด
นะครับผมก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจทั้งตัว
อือฮึ
ใช้ได้หมดผมว่าเราไปดูเนื้อจระเข้ดีกว่า
เฮ้ย
นั่นแหละ
อ้าวมาซื้อตรงนี้ได้เลยจ้ะ
ด้านนี้ค่ะ
ถึงเวลาของผมแล้ว
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างพี่
วันนี้ไข่จระเข้
มีไข่ไดโนเสาร์
ใช่ค่ะอันนี้ไข่
เดี๋ยวฟองละ30 บาทเองเหรอ
แล้วเอาไปทำอะไรได้ครับพี่ครับ
เขาไม่มีขายในท้องตลาดนะครับคืน
เมนูไข่เลยค่ะนี้
คือไข่เจียวไข่ดาวไข่คนไข่
ไข่เจียวไข่ต้ม ไข่ต้ม
ทำได้หมดแต่เหมาะกับการทำพวกแบบไข่คนไข่แบบว่าไข่ออมเล็ตอะไรอย่างงี้เพราะว่าทำไมรู้ไหมพวกแบบว่าเขาจะ
อ่า
creamy มากเขาจะแบบว่าเนื้อไข่มันก็จะเยอะหน่อย
มันหน่อยใช่ไหม
มันๆหน่อยใช่แล้วในนี้แน่นอนนี่เลยเนื้อจระเข้นี่ไง โหนุ่มๆมาเลยพี่เลแสดงว่าเพิ่ง จะแบบว่าหั่นมาให้แล้วนี่คือแบบว่าจะติดมันเห็นมันแทรกไหมเห็นมันแทรกไหมธรรมดาถ้าบ้องตันนี่ไม่มีนะเป็นเนื้อขาวล้วนแ
อ๋อ
ใช่เป็นท่อน
ต่อันนี้จะนุ่มทำอาหารง่ายผัดก็อร่อยแล้วไม่ต้องไปตุ๋นนานใช่ไหมฮะแบบนี้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้สำหรับคนที่ไม่เคยกินแบบว่าเนื้อจระเข้มันจะมีแบบว่ากินสาบกินข้าวกินนู่นนี่นั่นไม่มีครับ
ไม่มี
ที่นี่มีแบบสูตรพิเศษไหมฮะของฟาร์มจระเข้ที่เขาจะทำเนื้อจระเข้ให้แบบว่าพวกแขกเหรื่อที่มากินกันแต่เขาชอบกินอะไร
ก็มี
ก็แลกกินสดๆนะคะอย่างนี้แล้วก็จิ้ม
จระเข้น้ำแดง
จระเข้แดง
ใช่ค่ะจระเข้ผัดซอส
ขึ้นชื่อเห็นบอกเป็นสูตรลับ
อืม
ถ้าสำหรับพวกแบบต้องการรสจัดจ้าน
อืม
นะคะก็ผัดชาผัดเผ็ด
ก็เหมือนเนื้อป่าอะไรอย่างนี้
ใช่
คือ
แบบเหมือน
ค่ะเมนู
ได้หมด
เนื้อป่าที่เราก็ไปทำ
ปะถูกต้องค่ะ
ต้องบอกว่าฟาร์มจระเข้เดี๋ยวนี้มาเนี่ยมีทุกอย่างจริงๆมีโชว์ดีๆให้ดูนะครับผมมีที่นั่งพักมีร้านอาหารแถมที่แน่ๆคุณสามารถนะครับผมสั่งมาเพื่อซื้อเนื้อจระเข้ล่วงหน้าได้ด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นครับพี่ครับ
ครับผม
ฟาร์มจระเข้มีทั้งหมดที่คุณพูดไปใช่ไหมแต่เราตอนนี้เนี่ยมีนี่
ครับ เครื่องครัวไหมเครื่องครัวเพื่อสุขภาพขอมอบให้พี่ดีเพื่อ
ครับผม
ค่ะ
เป็นการขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่แต่ว่าไข่ใช้ใช่ปะเอาไป
ครับ ใช้เด้สองฟองไง
สองฟองฮะเฮ้ย
สอง หนึ่งฟองเท่าไหร่
หนึ่งฟองเหรอ30
30 สองฟอง
80อยู่นี่
ไข่มันอยู่ในนี้ไปเลย
โหพังหมดพี่
ไปเลยไป สุดยอด
ไก่เกยไม่ต้องกินแล้ว